อ่าพระพุทธนะคะ อ่านออกเสียงเหมือนกันนะคะ แต่เขียนไม่เหมือนความหมายไม่เหมือนอ่ะต่อมาลูกต่อมาคำว่าอะไรคะ อ่าคำว่าพานกับคำว่าพานพานอันแรกคือพานที่เราไว้ใช้ใส่ของพานที่สองคือคนชั่วคนเลวนะคะ ต่อมาคำว่าอะไรคะ คำว่ามาตรกับคำว่ามาตรมาตรอันแรกก็คือมาตรที่เอาไว้ใช้วัดน้ำวัดความเร็ว มาตรอีกอันหนึ่งแปลว่า ถูกต้องนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีคำว่ากำนันกับคำว่ากำนันกำนันอันแรกคือกำนันที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน ส่วนกำนันอีกอันหนึ่งคือของกำนันเคยได้ยินไหม เออนะคะอ่ะโอเค นอกจากนี้นะคะยังมีคำว่าอะไรอีกเนี่ย ฆ่ากับฆ่าฆ่าอันแรกคือการฆ่าให้ตายฆ่าอันที่สองคือฆ่าคนรับใช้ถูกไหมคะ อ่ะโอเคจบเรื่องคำพ้องเสียงคำพ้องเสียงคืออะไรมันเหมือนกันลูก คำพ้องเสียงคืออะไรมันเหมือนกัน เออออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนเหมือนไหม เออเขียนไม่เหมือนนะคะอ่ะต่อไปเราจะมาดูอีกประเภทหนึ่งนะคะพ้องเสียงไปแล้วเราจะมาดูอีกประเภทหนึ่งก็คือพ้องที่อะไร อ่าพ้องรูปนะคะคำพ้องรูปคำพ้องรูปมันจะเขียนเหมือนเมื่อกี้นี่เขียนไม่เหมือนแต่ถ้าเป็นพ้องรูปมันจะเขียนเหมือนแต่เวลาอ่านอ่านออกเสียงเหมือนไหม ไม่เหมือนนะคะซึ่งต่างจากพ้องเสียงเดี๋ยวครูจะพาไปดูว่ามันมีคำว่าอะไรบ้างนะคะอ่ะนักเรียนดู คำแรกนะคะคำว่ากรีมันอ่านได้สองแบบนะคะมันอ่านได้ว่ากรีกีกับอะไรลองดูสิลูก มันอ่านว่าอะไรกรีกับอะไรคะ กีกับกะรีใช่ไหม นักเรียนเห็นไหมที่ครูจิ้มเนี่ยเห็นไหมลูก เออมันเขียนว่ากอไก่รอเรือสระอีแต่มันอ่านได้สองแบบคืออ่านว่ากรีที่แปลว่ากรีที่เป็นกระดูกแหลมๆอยู่บนหัวกุ้งนะคะหรือจะอ่านว่ากะรีที่แปลว่า ช้างก็ได้คำต่อมานะคะคำว่ากรอด กรอดนะคะคืออาการที่เซียวลงผอมลงหรือว่าอ่านได้อีกแบบหนึ่งก็คือกระหลอดที่แปลว่านกตัวเล็กๆนะคะมันเป็นชื่อนกชนิดหนึ่งที่มีขนาดเล็กมาก นะคะต่อมาอันนี้อ่านว่าอะไรลูกคำนี้ อ่ามันอ่านได้สองแบบอ่านว่าเขมาก็ได้หรืออ่านว่า เขมาเขมานะคะซึ่งเขมามันจะแปลว่าความสบายใจเขมามันจะแปลว่าเป็นมันจะเป็นเครื่องยาชนิดหนึ่งนะคะ คำต่อมาคำว่าอันนี้อ่านว่าอะไรถ้าเรียนถ้าเป็นนักเรียนเรียนอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไรนะ มันอ่านว่าแขมก็ได้หรืออ่านว่าขแมก็ได้นะคะถ้าแขมจะเป็นพืชพันไม้ถ้าขแมจะแปลว่าคนอะไร คนอะไรเนี่ยขแมหรือว่าคนอะไรลูก เขมรเขมร อ่ะต่อมาคำว่าคารุ คารุมันอ่านได้สองแบบคืออ่านว่าครุก็ได้หรืออ่านว่าคารุก็ได้ถ้าครุมันจะเป็นพยัญชนะชนิดหนึ่งนะคะที่เขาไว้ใช้ตักน้ำในสมัยก่อนแต่ถ้าแปลคารุมันจะแปลว่าหนักนะคะหรือแปลว่าครู โอเคไหมโอเคไหม ต่อมาคำว่าตนุกับคำว่าตนุนะคะมันเขียนเหมือนเลยแต่อ่านไม่เหมือนถ้าตนุมันจะแปลว่าตัวเรานะคะแต่ว่าถ้าตนุมันจะเป็นชื่อเต่าทะเลชนิดหนึ่งแล้วยังเคยได้ยินไหม ไม่รู้จักเต่าตนุหรออะไรวะ อ่ะต่อมานะคะนอกจากพวกนี้แล้วมันยังมีคำอ่ามีอีกหลายคำนะคะนักเรียนดูคำว่าปักเป้านักเรียนเห็นคำว่าปักเป้าไหม ปักเป้ากับปักกระเป้าถ้าปักเป้ามันจะเป็นชื่อว่าวแต่ถ้าปักกระเป้ามันจะเป็นชื่อปลาชนิดหนึ่งที่มีพิษแล้วก็กินไม่ได้ด้วยเคยได้ยินไหม ต่อมาคำว่าเผาหรือว่าเพลานะคะนักเรียนเห็นไหมลูกถ้าอ่านว่าเพลามันจะแปลว่าเวลาหรือว่ากราหรือว่าข่าวแต่ถ้าอ่านว่าเพลามันจะแปลว่าเพลารถนะคะเห็นไหมลูก อ่าต่อมาคำว่า วนกับคำว่าวนะมันเขียนเหมือนกันเลยแต่เวลาอ่านอ่านไม่เหมือนนะคะวนจะเป็นการวนไปรอบๆแต่ถ้าอ่านว่าวนะมันจะแปลว่าป่าไม้วนะอุทยานแห่งชาตินักเรียนเคยได้ยินไหมคะ อ่าต่อมาคำว่าแหนหรือว่าคำว่าแหนนะคะถ้าคำว่าแหนมันจะไปชอบใช้คำว่าหวงแหนเคยได้ยินไหม แต่ถ้าแหนนะคะมันจะเป็นพืชน้ำชนิดหนึ่ง นักเรียนรู้จักแหนไหมคะจอกแหนรู้จักไหมลูก อ่าสรุปสรุปคำพ้องรูปคือคำที่มันเขียนเหมือนแต่เวลาอ่านอ่านเหมือนไหม เหมือนหรือไม่เหมือน อ่าถูกนะคะ ถูกต้องแล้วนะคะ ใครไม่เข้าใจเรื่องคำพ้องรูปกับคำพ้องเสียงมีไหม อ่ะเดี๋ยวครูจะถามนะครูจะถามเดี๋ยวเรียนดูนะคะคำว่าโจทย์ โจทย์นี้นะคะ ดูนะโจทย์กับโจทย์ อันนี้เป็นคำพ้องรูปหรือพ้องเสียงคะ เพราะว่ามันเสียงทำไม เออ ถูก ใครที่ยังงงอยู่นะคะ อย่าเพิ่งงงนะ อ่ะ ต่อมา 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 คำว่าการ การที่ครูจิ้มอยู่เนี่ย เป็นคำพ้องรูปหรือคำพ้องเสียง ทำไมถึงเป็นคำพ้องเสียง อ่ะ โอเค อ่ะ ทุกคนนักเรียนเข้าใจแล้วเนาะ เข้าใจพ้องรูปพ้องเสียงแล้วนะ ใครไม่เข้าใจ ใครมีคำถามมีไหม มีไหมจ๊ะ อ่ะ ทุกคนเปิดกล้องหน่อย เปิดกล้องหน่อยเร็ว ไม่เป็นไรจ้า สามวัน โอ้โห เป็นไงมั่งเรียนออนไลน์สนุกไหม เรียนรู้เรื่องไหม รู้เรื่องไหม เอาดีๆสิ เออ เดี๋ยวครูจะส่งแบบฝึกหัดให้นะคะ แต่สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำคือ นักเรียนจะต้องไปสร้างอัลบั้มในกลุ่มไลน์สร้างเป็นไหม อ่า ทุกคนไปสร้างอัลบั้มที่เป็นชื่อของตัวเองนะคะ เช่นครูชื่อสุวารีใช่ไหม ครูก็จะสร้างอัลบั้มชื่อว่าสุวารีผังวิถีเลขที่สาม แล้วเวลาครูสั่งงานนักเรียนก็ให้อัพลงอัลบั้มไปเลย อัลบั้มใครอัลบั้มมัน เวลาครูตรวจครูก็ไปกดอัลบั้มเธอ ครูก็จะเห็นงานของเธอ ใครเข้าใจแล้วยกมือขึ้น ใครที่สร้างอัลบั้มไม่เป็นบอกครูเดี๋ยวครูสอนให้ มีใครสร้างอัลบั้มไม่เป็นไหมลูก อะ อ่า ใครสร้างไม่เป็นทักแชทส่วนตัวมา ไม่ต้องทักส่วนตัวหรอกทักมาในกลุ่มแหละเดี๋ยวครูสร้างให้นะคะ แต่สำหรับคนที่สร้างเป็นนะคะนักเรียนสร้างด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวครูจะสอนวิธีการให้ดีกว่า ไม่ทำให้แล้วเดี๋ยวสอนวิธีการทุกคนจะได้ทำเป็น โอเคไหม โอเคนะ ใครมีคำถามเรื่องคำพ้องรูปพ้องเสียงไหมคะ โอเคเด็กๆ มีใครมีคำถามไหมลูก มีใครสงสัยอะไรไหมเรื่องคำพ้องรูปพ้องเสียงมีไหมคะ ไม่นะทุกคนเข้าใจหมดนะ อ่า ถ้าเข้าใจหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะไปสอนวิธีการสร้างอัลบั้มทุกคนต้องสร้างทันทีนะ รู้ไหม โอเค หัวหน้าห้องบอก ใครก็ได้ เติ้ลอร่อยไหมเติ้ล